Here we go, mates. Let's get messy.
Let's do this.
Someone find lifeline.
Tactical nuke incoming! I have fallen. Recalling.
There's a void in
I'm sorry.
สวัสดีครับ ผมเจมส์ฝึกงานที่ Miracle Life Coach นะครับผม วันนี้ผมจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับผม จากเกมที่ได้ดูไปเนี่ยเป็นเกมที่ผมเล่นนะครับ จากที่เห็นเนี่ยผมนั้นเออตายรัวๆมากเลยครับ ไม่ได้เป็นแชมป์สักทีนะครับ เพื่อการเป็นแชมป์ในอนาคตของผม ผมจึงได้นำสี่เครื่องมือสี่ข้อมาแยกแยะให้ฟังดูนะครับผม สี่เครื่องมือดังนี้ได้แก่ Work Not Work Missing Next Step ครับผม หนึ่ง Work นะครับผม สิ่งที่ Work ก็คือทีมผมนั้นทุกคนล้วนเล่นเก่งยิงเก่งกันทุกคนเลยนะครับผม สอง Not Work นะครับ สิ่งที่ไม่ Work คือทีมผมและผมนั้นจะอยู่ห่างกันมากเลยครับ เมื่อเข้าถึงจังหวะปะทะกันทีไรจะต้องมีสักคนหนึ่งตายไปก่อนทุกที และนั่นก็ทำให้ทีมผมนั้นแพ้ไป ผมเป็นต้นเหตุรับผิดชอบก็คือ ผมนั้นเอ่อไม่พูดสื่อสารกับทีม ไม่พิมพ์บอกทีมให้เรียกมารวมตัวกันอยู่ด้วยกันนะครับผม สาม Missing สิ่งที่ขาดหายไปนะครับคือการสื่อสารของผมกับทีมไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการพิมพ์นะครับผม สี่ Next step นะครับผม เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับผม ผมจะพูดหรือพิมพ์สื่อสารกับเพื่อนร่วมร่วมทีมตลอดเวลานะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นเอ่อคนชาติไหนนะครับ ผมก็จะพูดและถามเขาตลอดเวลาเรียกให้เขามาอยู่ด้วยกันนะครับผม เรื่องนี้นะครับ ถ้าเทียบกับการทำงานแล้วในการทำงานร่วมกันการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม ถ้าเราไม่สื่อสารกับทีม งานก็จะออกมาคนละทิศคนละทาง ออกมาอีกแบบไม่ตรงโจทย์ก็ต้องไปเสียเวลาแก้ใหม่อีก เปลืองเวลาเปลืองพลังงานนะครับผม การสื่อสารจึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับผม
มันอยู่ในโดมอ่ะ โอเค
นี่ทำไมมันง่ายจัง
<laughs> มีมีเดอะแบก
You are the Apex Champions.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ